หลังจากเราเขียนแบบหรือว่าเราทำงานเสร็จมาประมาณหนึ่ง แล้วเราต้องการจะนำแบบนั้นออกไปทำ present ต่อ หรือว่าต้องการปริ้นเพื่อที่จะเอาไปคุยแบบ หรือเพื่อที่จะเอาไปตรวจงาน เราก็จะต้องมารู้เรื่องของการวาง Layout ก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราต้องการสเกลเท่าไหร่ เราต้องการปริ้นออกไปในหน้ากระดาษเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือ Hard Copy ทีนี้เรามาลองทดลองดูนะครับจากไอตัวแบบบ้านแปลนขนาดเล็กๆตัวนี้ ก็ขนาดกว้างอยู่ 10 เมตร ตรงนี้ 6 เมตร แล้วก็มาลองดูว่าเราจะมาปริ้นลงไปในหน้ากระดาษ สมมติว่าผมจะตั้งเป้าว่าผมจะ print present ลงไปในหน้ากระดาษ A2 วิธีการที่เราจะ set up Layout นั้นสำหรับของเวอร์ชัน7 กับ 6 นั้นต่างกันนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ ทีนี้ผมจะมาทำด้วยวิธีการที่เวอร์ชัน6 ใช้เดิมก็คือข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีหน้าจอที่เราเปลี่ยนใช่ไหมครับ จาก Top Perspective ฟอนต์ต่างๆ ที่เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีปุ่มบวกตรงนี้ ให้เรากดปุ่มบวกตรงนี้ขึ้นมา แล้วให้เราเลือก New Layout แล้วตรงนี้นะครับก็คือให้เราเลือกเอาว่าเราต้องการปริ้นแบบไหน ตอนนี้เนี่ยเราจะ set up ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ปริ้นออกไป แต่ว่าให้เราเลือก driver ที่เราต้องการจะทำก่อน ให้เราเลือกเป็น Rhino PDF ก่อนสำหรับ driver ตัวนี้ก็คือในตอนที่เราลงโปรแกรมใหม่ๆ มันก็จะมีตัว Rhino PDF แล้วก็ driver ต่างๆ ที่มีในเครื่องของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าของผมนั้นจะมีตัวหนึ่ง Foxit ตัวนี้นะครับ PDF Printer ตัวนี้ ผมลง driver ตัวนี้เพราะอะไร เพราะว่าตัว Rhino PDF นั้นมันจะมีปัญหาเรื่องของการปริ้นไปแล้วตัวหนังสือภาษาไทย ฟอนต์ภาษาไทยเวลาเราปริ้นแล้วมันจะสละจมหรือลอย ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่ตัว driver Rhino PDF มันไม่สามารถจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราปริ้นโดยที่เราใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าใครจะต้องใช้ภาษาไทยในการสเปคแล้วก็เขียนแบบ ก็คงจะต้องลง driver Foxit ตัวนี้ ก็สามารถ search หาได้ มันจะมีตัว Reader กับตัว Pro ทดลองใช้ดู ตัว Foxit Phantom PDF Printer search หาตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็ลง driver ตัวนี้ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ตัว Standard ที่มันให้มาพร้อมกับโปรแกรมก่อนก็คือ Rhino PDF เวลาเราเลือก driver เสร็จแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือกหน้ากระดาษ ก็คือเราจะเลือกหน้ากระดาษเป็นไซส์ไหนนะครับตั้งแต่ A0 A1 A2 A3 A4 A5 ตอนนี้ผมจะใช้ A2 ก่อน แล้วก็ให้เราเลือกเป็นแนวตั้ง Portrait หรือว่าแนวนอน Landscape ผมเลือกเป็นแนวนอน สังเกตว่าตัวขนาดของกระดาษตามมิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 594มิลลิเมตรคูณ 420มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างมันจะให้เราเลือกว่าเราต้องการมี View Detail เนี่ยมีกี่ view นะครับ ตอนนี้ให้เราเลือก 1 ก่อน แล้วมันจะมีให้เราเลือกมากที่สุดคือ 4 view ตอนนี้เราเลือกแค่ 1 ก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยจะมาอธิบายถึงเรื่องไอ้ตัว Detail View อีกทีหนึ่งโอเค มันก็จะสร้างเพจตัวใหม่ขึ้นมาข้างล่างครับ ก็จะเรียกว่าเพจ1ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้ดับเบิลคลิกนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ก็คืออะไรดีแป้นเป็น A1 แป้นละกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราสร้างตัว Layout แล้วเราเปลี่ยนใจเราอยากได้กระดาษไซส์อื่น แล้วก็สามารถคลิกขวา แล้วก็ไปที่ Layout Property ได้ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นแป้น 2 เป็น 3 ก็เลือกจากตรงนี้ เราต้องการเปลี่ยนไซส์หน้ากระดาษก็เลือกเปลี่ยนได้เลย ในที่นี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ Cancel เมื่อเราเปิดหน้าจอของ Layout มาแล้ว มันก็จะมีตัว View เนี่ยโชว์มาที่ Top View แล้วมันก็จะซูมไปคุมงานทั้งหมดที่เราทำ ถ้าโปรเจกต์เรามีขนาดใหญ่ มันก็จะซูมกว้างทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดใครเขียนแบบแล้วมันมีเส้นอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากตัวแปลนเรา สมมติผมมีเขียนเส้นอื่นๆไกลๆเนี่ย มันก็จะซูม Object ทั้งหมดที่เรามีอยู่ในหน้าจอตอนนั้น ให้มาพอดีฟิตกับตัวหน้า View Detail ของเรา ในที่นี้ผมในแบบผมน่ะจะมีแค่ตัวแปลน เพราะฉะนั้นมันก็จะซูมมาฟิตพอดีกับตัวแปลนครับ หลังจากที่เราสร้าง Layout แล้ว ถัดมาเราก็ต้องมาดูว่าตัว Scale ที่เราจะใช้คือเท่าไหร่ ตอนนี้กระดาษเป็น A2 วิธีการเช็คว่า Scale ตัวนี้มันคือเท่าไหร่ ให้เราคลิกเลือกตรงเส้นของ View Detail นี้ครับ มันจะมี 2 แบบนะครับ เราทดลองก่อน เรา pan zoom ได้เหมือนกับในหน้าจอ อย่างหนึ่งคือจะบอกกันว่าตรงนี้ให้เราคิดว่ามันคือ Layout เนี่ย มันคือหน้ากระดาษ หน้ากระดาษนะครับ คือหน้ากระดาษจริง ๆ ของเรา ก็คือหน่วยมันจะเป็นมิลลิเมตร แต่ถ้าเรากลับไปที่ Top View ตัวนี้คือตัวโมเดลงานของเรานะครับ หน่วยที่เราทำงานอยู่ ตอนนี้ผมทำงานที่หน่วยเมตรนะครับ ก็คือตัวนี้หน่วยเมตร แล้วถ้าใน Layout ตรงนี้หน้ากระดาษ A2 จะเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับนะเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มันจะแยกการทำงานอยู่ Layout ก็คือหน้ากระดาษ ตอนนี้เป็น A2 ใช่ไหมครับ ก็คือหน้ากระดาษที่ถูกเจาะโดยหน้าต่างของ View Detail ตัวนี้แหละ เจาะทะลุไปโชว์ในหน้า Top View หรือว่าจะเป็น View อื่นก็ได้ แต่ในที่นี้มันจะตั้งต้นที่ Top View ให้เราก่อน วิธีการควบคุมหน้าจอของ View Detail ถ้าเราดับเบิลคลิก 2 ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาใช่ไหมครับ เราสามารถ pan zoom ได้ สังเกตอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้จะสังเกตว่ามันจะบอกว่า View Detail ตอนนี้เป็น Top นะครับ ถ้าผมดับเบิลคลิกข้างนอกก็ได้ ข้างในก็ได้ ดับเบิลคลิกนะครับ คลิกคลิก มันจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ A1 แปลนแต่เวลาเราซูม pan จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ วิธีการควบคุม View Detail ก็คือ เราจะต้องดับเบิลคลิก เข้าไปในหน้าจอ View Detail คลิก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะออกมาจาก View Detail เราสามารถคลิกที่ตรง View Detail 2 ครั้ง มันก็จะกลับมาสู่หน้ากระดาษ สังเกตอย่างหนึ่งครับ เวลาเราอยู่หน้ากระดาษ ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าชื่อของ Layout ของเราว่าคืออะไรที่เราตั้งไว้ แล้วถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะบอกว่าเราเข้าไปใน Detail ที่เป็น Top แล้วก็ตัวข้างในตัวนี้ มันก็จะเป็นหน้าสีเทา เหมือนกับตัวใน Top View ของเราตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมปิด grid ไปเนาะ ผมเปิด grid กลับมาก่อนเพื่อจะได้ให้เหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนกลับมาที่ Layout โอเค ใน Layout ถ้าเราเจาะเข้าไปใน Detail Top แล้ว ถ้าเรา pan zoom มันจะเป็นซูมเข้าไปในตัวของ Top View นะครับ เราสามารถ pan zoom ได้ แล้วก็เราสามารถจัดมุมของ เลือกเอาได้ว่าเราต้องการปริ้นส่วนไหน อย่างเช่น เราอาจจะปริ้นแค่ส่วนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปริ้น ทั้งอาคารอย่างนี้ก็ได้นะครับให้เราเลือกก่อนว่า proportion ที่เราต้องการเลือกที่จะปริ้นออกไปนั้นอยู่ประมาณไหน สมมติว่าผมต้องการปริ้นให้ได้ประมาณสเกลประมาณนี้ แล้วก็เผื่อพื้นที่ข้างๆ สลับการทำ annotation ใส่ text ใส่ dimension ต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะประมาณสเกลประมาณนี้นะครับ สมมุตินะครับ แล้วผมก็ดับเบิลคลิก 2 ครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกที่ในหน้าจอตรงนี้ก็ได้ หรือว่าดับเบิลคลิกข้างนอกก็ได้นะครับ ดับเบิลคลิก มันก็จะกลับมาสู่หน้ากระดาษของเรา ทีนี้ถ้าในหน้ากระดาษนะครับ เราก็จะ pan zoom ตัวนี้ได้ โอเค ทีนี้ขั้นต่อไปก็คือ มาดูว่าสเกลที่เราใช้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ให้เราเลือกตรง View Detail ตรงนี้ แล้วก็ดูที่ Property แท็บ Property มันจะมีรายละเอียดเพิ่มมาคือตัว Detail ครับ ว่าตอนนี้สเกลมันอยู่เท่าไหร่ ดูอย่างนี้เราอาจจะงงๆใช่ไหมครับ มันจะบอกว่าตัวในหน้ากระดาษ page นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร 1 เท่ากับ 0.037 เมตร in model ก็คือในโมเดลหน่วยละเป็นเมตรใช่ไหมครับ ที่ผมบอกไป ถ้าเราวัดตรงนี้ 1 มิลนะครับ มันจะวัดในโมเดลได้ 0.037 เมตรนะครับ ในตัว ของ ในโมเดลของเราจริงๆ ทีนี้เพื่อไม่ให้งงนะครับ วิธีการ ใหม่ๆ ให้เราจำว่าให้เราพิมพ์ข้างบน 1,000 จำง่ายๆเลย 1,000 แล้วสมมุติว่า ถ้าผมต้องการสเกลที่ผมเดาว่าสมมติตอนนี้ผมต้องการสเกลที่ 50 นะครับ สมมติผมพิมพ์ 1 ต่อ 50 enter นะครับ ตรงนี้ก็ครับก็คือสเกล1ต่อ 1 ต่อ 50 นะครับ ถ้าเราต้องการ 1 ต่อ 100 นะครับเราก็พิมพ์ 100 ตรงนี้ 1,000 ข้างบนนะ แล้วก็ตัวนี้ 100 มันก็จะสเกลตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเราปริ้นไปแล้วเราวัดด้วยสเกลของเรานะครับ เราก็จะได้ขนาดที่ 1 ต่อ 100 ของหน้ากระดาษที่ A2 สมมุติว่าตอนนี้ผมต้องการที่สเกล1ต่อ 50 ผมก็เปลี่ยนตัวนี้มา 1 ต่อ 50 นะครับ แล้วก็ผมคลิกที่ว่าง อย่างหนึ่งพอเราเปลี่ยนสเกลแล้วลองคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะบอกว่าสเกลตัวนี้มันเปลี่ยนกลับมาเนาะช่างมันนะครับ มันจะคือปกติมันจะกลับมาอย่างเงี้ย1มิลเท่ากับ 0.05 นะครับ แล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจว่าโอเค 1 ถ้าเป็น 0.05 ก็คือ 1 ต่อ 50 นะครับ แต่ว่าถ้ากลัวงงนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือพิมพ์ข้างบน 1,000 แล้วก็พิมพ์ข้างล่าง 50 enter นะครับ คุณก็จะได้ 1 ต่อ 50 หลังจากที่เรา set up แล้วอย่างหนึ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ ถ้าเรา pan เฉยๆ โดยที่เราไม่ได้ซูมเข้าไปนะครับ อันเนี้ยยังไม่เป็นไร ถ้าเราดับเบิลคลิกข้างนอก แล้วก็เลือกตัวนี้ มันยังอยู่ที่สเกล1ต่อ 50 อยู่ แต่ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปในหน้า Top View แล้วนะครับ แต่เราเผลอไปซูมนะครับ pan ซูมไปซูมมาอ้าวทำงานต่อ เผลอทำอย่างนี้นะครับ แล้วอ้าว อย่างนี้เราก็ต้องมา set scale ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราดับเบิลคลิกกลับออกมา แล้วเราก็มาคลิกเลือก View Detail เห็นไหมครับสเกลมันจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะแก้กลับให้ไปเป็นที่ 1 ต่อ 50 ก่อน 1 ทีนี้ผมไม่ต้องพิมพ์ข้างบน 1,000 เนาะ เพราะผมรู้ว่าถ้าผมต้องการ 1 ต่อ 50 ผมก็จะใช้ 1 แล้วข้างล่าง 0.05 นะครับ นี่คือ 1 ต่อ 50 โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สเกลที่เราต้องการแล้ว เราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ล็อกมันไว้ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสเกลนิดนึง สมมติผมต้องการสเกล1ต่อ 25 ผมต้องการให้มันใหญ่ขึ้นนะครับพิมพ์เพื่อให้ไม่งงนะครับ ข้างบนพิมพ์ 1,000 ข้างล่างพิมพ์ 25 enter นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปจัดวางนิดหน่อย ระวังอย่าเผลอซูมนะครับระวังอย่าเผลอซูม กด pan เฉยๆ อย่าซูมนะครับ โอเค ดับเบิลคลิกข้างนอกนะครับ เมื่อวางเรียบร้อยแล้ว ลองเช็คดูอีกรอบนึง คลิกที่ขอบของ Detail View แล้วก็ดูซิ1ต่อ 25 ถูกต้องนะครับ ติ๊กล็อกไว้ ติ๊กล็อกไว้นะครับ ติ๊กถูกล็อกไว้ หลังจากนี้ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะทำงานเจาะเข้าไปใน Top View ก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดเราซูมนะครับ มันจะซูมไปทางหน้ากระดาษนะ มันจะซูมไปทางหน้ากระดาษนะครับ โอเคนะ ทีนี้เรารู้วิธีการ set up หน้ากระดาษ รู้วิธีการ set up ตำแหน่งแล้วก็สเกลแล้วนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจมันนิดนึงก่อน สมมติถ้าเราเจาะเข้าไปในหน้ากระดาษแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ใน Top View นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสมมุตินะ ผมลบตรงนี้ออก สมมุติ หรือว่าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมลบตรงนี้ออก ผม move เสาตัวนี้ออกมานะครับ มันก็จะไปแก้ในตัวโมเดลต้นฉบับด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันสัมพันธ์กันนะครับ ผม Ctrl Z กลับไปก่อน โอเค ทีนี้เรารู้แล้วไม่ว่าเราจะทำงานในนี้ สมมติว่าผมเขียนวงกลมในนี้ กลับไปที่หน้ากระดาษของเรา มันก็จะมีตัวที่เราแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของ Layout ก็คือหลังจากที่เรา set up ไว้แล้ว แล้วเราก็ไปแก้ไขตัวโมเดลต้นฉบับเนี่ย เราก็จะสามารถปริ้นไปได้เลย เรื่องหนึ่งนะครับ การที่ Layout เนี่ย ตอนนี้เรามี Detail View แค่อันเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากปริ้น หน้ากระดาษเดียวกัน แต่ว่ามี2แบบทำยังไง มีแปลน2อันนะครับ หรือว่ามีแปลนอันนึงรูปด้านอันนึง หรือว่ามีแปลนอันนึงพร้อมกับแบบขยายอีกอันนึงเราทำยังไงนะ ทีนี้มาลองต่อนะครับ สมมติเราได้หน้ากระดาษอันนึงแล้วนะครับ เราได้สเกลเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำง่ายๆ คือเรา Copy ตัวคลิกขวาครับ Copy ตัว Layout ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เลือก Move or Copy แล้วผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วผมติ๊ก Create a Copy นะครับ ผมเลือกเอาตัวนี้เป็นต้นฉบับเนาะ แล้วผมก็ Copy มันไป ก็ Create a Copy โอเค มันก็จะ Copy ตัวนี้มาครับ ผมเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เพื่อให้ไม่งงนะครับ ก็จะเป็นแบบ A2 นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแปลน2ก็ได้ หรือตั้งชื่ออะไรก็ได้ แปลน2บวก detail 1 อะไรก็ได้นะครับ สมมติแปลน2บวก detail 1 โอเคนะครับ ในหน้ากระดาษที่2นะครับ ในแบบที่เป็น A2 ผมต้องการแปลนสมมติผมมีแปลนอันนึง แล้วผมต้องการซูมเป็นขยายอีกอันนึง คนละสเกลสมมตินะ ทดลองดูครับ ถ้าเราเลือกตัว View Detail ตัวนี้นะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ View Detail ตัวนี้มันจะอยู่ใน layer ของ Default นะครับ อยู่ใน layer ตัวนี้นะ สังเกตนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเราสร้างหน้ากระดาษแล้ว current layer ของเราอยู่ที่ default นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะอยู่ที่ View Default นะครับ ให้ดีเราสามารถสร้างเลยควรจะสร้าง layer ขึ้นมาอันนึงแยกไปครับ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็น paper ก็ได้นะครับนะเป็นหน้ากระดาษเป็น paper สักอันหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อจะรู้ว่าเราอยู่ในหน้าใน layer นี้นะครับ แล้วผมก็ย้ายตัว view detail ตัวนี้นะครับ change object layer คลิกขวานะครับ มาอยู่ใน layer paper ตัวนี้ จะสังเกตว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับนะถ้าผมคลิกเลือกกรอบนี้ มันจะบอกว่าตัวนี้มันอยู่ใน layer paper นะครับ โอเค ถูกต้องละ มาดูนิดนึงนะครับว่าสมมติว่าผมจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเป็นแปลนอีกครึ่งหนึ่งเป็น detail แล้วกันนะครับ ผมสามารถ move ตัวนี้นะครับ เวลาเราเลือกมันเสร็จเลือกตัวนี้นะครับ มันจะมีจุด control point ขึ้นมานะครับ แล้วให้เราเลือกแบบนี้นะครับ เลือกแบบ Windows ตัวนี้ แล้วเราสามารถขยับ gumball ตัวนี้ มาไว้ตรงประมาณสักประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้มันเป๊ะนะครับ แล้วก็สร้างเส้นไกด์มาก็ได้ แต่ผมเอาประมาณเอาก็ได้นะครับ แล้วคุณจะเห็นว่ามันตัดออกถูกไหมครับ เราก็ต้อง set up scale ของมันขึ้นมาใหม่ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันจะ set up scale ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราล็อก detail view ไว้ เพราะฉะนั้นเราดับเบิลคลิกออกมาก่อน คลิกเลือก detail view แล้วไป unlock มันก่อนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ แล้วทีนี้เราก็ซูมมันให้เล็กลงหน่อยนึงนะครับ ให้มันได้สเกลหน้าตาของแปลนที่เราต้องการ แล้วก็ดับเบิลคลิกทีหนึ่ง แล้วก็เลือก detail view แล้วก็มาเช็คดูครับว่าสเกลที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันคือประมาณ1ต่อ58 ใช่ไหมครับ มันก็คือประมาณ1ต่อ50อะนะครับ ผมก็1ต่อ 0.05 นะครับ ประมาณนี้1ต่อ50 นะครับ นี่คือ1ต่อ50 โอเคอาจจะขยับมานิดหน่อยก็ได้ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็คลิกเมาส์กลาง อย่าเผลอซูมนะครับ อย่าเผลอซูม ขยับนิดหน่อย โอเคถ้าคราวนี้ ดับเบิลคลิกข้างนอก แล้วก็ล็อก Detail View ไว้ เช็คดูให้ดีว่ามันคือ1ต่อ50 นะ ล็อกไว้ แล้วเราก็ Copy Detail ตัวนี้ครับ มาอีกอันหนึ่ง ก็ถ้าใครมีแบบเช่นแปลนเราต้องการ Present แปลน2อันใช่ไหมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อ๋อ ยังเลื่อนไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องไปคลายล็อกมันก่อน unlock ก่อน เราก็อาจจะซูมไป pan ไปอีกแปลนอีกอันหนึ่งแล้วเรามาวางไว้ข้างๆกันเป็นอีกแปลนหนึ่ง แต่ทีนี้ผมต้องการสมมติว่าผมต้องการเป็นแบบขยายสมมติผมมั่วๆว่าตรงนี้เป็นแบบขยายห้องน้ำนะครับ สมมติตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้คือแบบขยายห้องน้ำนะครับ แล้วก็สเกลประมาณไหนนะครับดับเบิลคลิกออก แล้วก็คลิกเลือก Detail View ประมาณ1ต่อ20 โอเคนะครับ ขยับมานิดนึง โอเค ก็จะเป็น detail ของห้องน้ำคือ1ต่อ20 นะครับ แล้วสมมุติถ้าผมไม่ต้องการตรงข้างล่างนะครับ ผมก็เลือก Detail View แล้วผมก็ขยับมัน ผมก็เลือกตัว Control Point ข้างล่าง แล้วผมก็ขยับ ผมต้องการโชว์แค่ประมาณนี้นะครับ ข้างบนเราเลือกได้เหมือนกันนะครับ โชว์รูปประมาณนี้นะครับ สมมติถ้าต้องการตัดแค่ไหนเราตัดได้เลยนะครับ ตัดได้เลยสมมติผมโชว์ผมอยากเห็นนี่อยู่ด้วยนะครับ ผมก็แค่นี้ แล้วเราก็สามารถขยับมันไปวางตำแหน่ง position ที่เราต้องการ present ออกไป ข้างล่างอาจจะมีแบบอีกอันนึงก็ตาม หรือว่าจะมีตารางหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ทีนี้เราก็จะมีแบบ 2 อันละเป็นตัวอย่าง เอาอีกอันนึงก็ได้มาทดลองดูนะครับ อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ผมก็ให้มันเล็กหน่อยหนึ่ง เป็นสมมติเป็นเดี๋ยวผมจะขยายเป็นขยายตัวหน้าต่างแล้วกัน จัดหน้ากระดาษก่อนครับ ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเรา move มันไปคลายล็อกก่อนอันนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ แต่มันคลิก แล้วผมก็ซูมไปที่หน้าต่าง สมมุติเนาะนะครับ เป็นแบบขยายหน้าต่าง แต่มาคลิกข้างนอก ดูซิ detail เท่าไหร่ ประมาณ1ต่อ10 1ต่อ10 โอเค แล้วก็ล็อกไว้อันบนเหมือนกันครับ ล็อกไว้ จะได้ไม่เผลอเลื่อนแล้วต้องมาเสียเวลาในการขยับมันใหม่ เราก็จะสามารถ set up หน้ากระดาษเราโดยที่เราสามารถ present แบบออกไปได้มีหลายๆสเกลได้ในหน้ากระดาษเดียวกัน ในการจัดการหน้ากระดาษ Layout ถ้าเกิดเราทำ Layout ไปเรื่อยๆ เราอาจจะมี Layout หลายหน้านะครับ เราวิธีการจัดการ สมมติถ้าเราต้องการเรียงหน้ากระดาษ เราต้องการสร้าง A1 A2 A3 ไปเรื่อยๆ สมมติว่าผมสร้างอีกสักอันหนึ่งเป็นตัวอย่าง New Layout เป็น A3 แล้วกันนะครับ อะไรสักอันหนึ่ง มันก็จะสร้างถัดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าผม Copy ถูกไหมครับ มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ อันนี้มาอยู่ฝั่งนี้ ถ้าผมต้องการเรียง 1 A1 A2 A3 เนี่ย วิธีการถ้าในเวอร์ชัน6 นะครับ มันจะต้องใช้วิธีการจัดการได้โดยการใช้วิธีการคลิกขวา move มันเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างจะจำกัด เราไม่สามารถคลิกลากได้เลย ในเวอร์ชัน6 กับเวอร์ชัน7 นะครับ วิธีการจัดการเรียง page Layout เนี่ย ใช้วิธีการคลิกขวา สมมติว่าผมจะเรียง A1 แล้วก็ A2 A3 นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดใหม่ ผมก็ต้องคลิกขวานะครับ move and copy แล้วผมก็ เลือก move to end มันจะย้ายตัวนี้มาอยู่สุดท้ายใช่ไหมครับผมก็เรียง A1 ผมก็เรียงใหม่ คลิกขวา move and move or copy แล้วก็ move to end มันก็จะไล่มาอันที่ 2 A2 แล้วผมก็สุดท้าย A3 อันนี้คลิกขวา move or copy แล้วก็เลือกไป move to end มันก็จะเรียงได้ละ A1 A2 A3 ซึ่งค่อนข้างยุ่งยากสำหรับเวอร์ชัน6 ถ้าเรามีหน้ากระดาษเยอะๆก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ในเวอร์ชัน7 มันจะเพิ่มแท็บ Panel ขวามือให้เรา เราสามารถเปิด Panel Layout ขึ้นมาได้ครับ อยู่ที่ตรงนี้นะ เปิด Layout ขึ้นมา ติ๊กถูกที่ Layout มันจะเปิดแท็บ Layout ให้ตรงนี้นะครับ ในแท็บ Layout เนี่ย มันก็จะมีหน้ากระดาษ Layout ที่เราสร้างขึ้นมา ชื่อเหมือนที่เราสร้างข้างล่างเลยครับ เหมือนกัน ก็ A1 A2 A3 วิธีการ move นะครับ ก็จะง่ายกว่าเยอะ ถ้าเราเลือก A3 เราต้องการให้ A3 ขึ้นมาอยู่ระหว่างกลาง เราก็คลิกเครื่องหมาย up ขึ้นตรงนี้ครับ move up ใช่ไหม move up อยาก move ลงก็ move down ก็จะจัดการหน้ากระดาษได้ค่อนข้างง่ายกว่า แล้วเราก็สามารถลบจากตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถลบจากตรงนี้คลิกแล้วก็กด X ตัวนี้ หรือถ้าในเวอร์ชัน6 เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือก ลบ delete ไปได้นะครับ จากตรงนี้ ถ้าเราไม่ใช้แล้ว delete ไป โอเค เวลาเราต้องการปริ้นงานเราออกไป ในที่นี้ผมจะพูดแบบเร็วๆก่อน เพราะว่าในหัวข้อปริ้นเนี่ยผมจะแยกพูดต่างหากสำหรับใครที่ต้องการปริ้นเร็วๆนะครับ เราก็สามารถคลิกขวาตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกปริ้นตรงนี้ แล้วเราก็ ปริ้นไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้มันจะเซฟเป็น PDF แล้วก็สเกลเนี่ยมันก็ไม่ต้องเลือกอะไรเลยครับ เลือกปริ้นไปได้เลย แต่ว่าก่อนปริ้นเนี่ยจริงๆ เราจะต้องมาเซตค่าน้ำหนักของเส้น แล้วก็ค่าเส้นสีที่เราต้องการจะสเปคลงไปในเส้นนะครับ ว่าต้องการให้ปริ้นเป็นขาวดำหรือว่าปริ้นมีสีบวกรวมอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครต้องการปริ้นก่อนก็ผมบอกวิธีการปริ้นง่ายๆเร็วๆ ก็กดปริ้นได้เลยครับ ทดลองได้เลยนะปริ้น มันก็จะปริ้นเป็น PDF ไฟล์เซฟที่ไหนนะครับ ก็ ทดลองเซฟได้เลย